สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับนี่ครับรถเที่ยวมีขายอยู่หน้าร้านนะครับ คันแรกครับพีเซ็กครับพีเซ็กหนึ่งสองห้านะครับราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ภาษีหกแปดนะครับภาษีหกแปดนะครับ เอกสารครบนะครับ พร้อมโอนนะครับฟีโน่ครับ Honda Click ครับราคาตามป้ายนะครับ รถทุกคันพร้อมใช้งานนะครับ เอกสารครบหมดทุกคันนะครับ นี่ครับฟีโน่ เก้าพันเก้าร้อย ครับ Honda Click ครับคันนี้ภาษีหกเจ็ดนะครับภาษีหกเจ็ดนะครับ ฟีโน่ครับ แปดพันเก้าร้อย ครับ มีโอตัวเล็กครับ คันนี้เป็นลูกห้าสี่ชักห้านะครับสีม่วงคันนี้นะครับห้าสี่ชักห้าครับ นูโว เอ็ม เอ็กซ์ ครับ Honda Click ครับ ฟีโน่ครับ เก้าพันเก้าร้อย คันนี้ภาษีหกเจ็ดนะครับภาษีหกเจ็ดนะครับ มีโอหนึ่งสองห้านะครับ คันนี้ภาษีหกแปดนะครับภาษีหกแปดนะครับ ยังไม่ขาดนะครับราคา แปดพันเก้าร้อย นะครับ อ่ามาดูแถวหลังนะครับ ซี บี อาร์ ครับ สีขาวคันนี้ภาษีหกห้านะครับรถปีสองพันสิบแปดนะครับสองพันสิบแปด คันนี้ภาษีหกหกนะครับรถปีสองพันสิบหกนะครับ Honda Wave ครับราคาตามป้ายนะครับ เอกสารครบหมดทุกคันนะครับนี่ครับ คันนี้ภาษีหกแปดนะครับภาษีหกแปดนะครับสีดำคันนี้ นี่ครับสีขาวภาษีหกเจ็ดนะครับภาษีหกเจ็ดนะครับดีมซุปเปอร์คัพครับ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ภาษีหกเจ็ดนะครับ ฟีโน่ครับ คันนี้ภาษีหกหกนะครับภาษีหกหกนะครับสีดำคันนี้ อ่าคันนี้แปดพันเก้าร้อยครับแปดพันเก้าร้อยครับ มีโอครับ นี่ครับ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยบาทสกูปปี้ครับหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาทครับล้อแม็กนะครับเอกสารครบนะครับ อ่ะแถวหลังครับ มีโอครับ สีเหลืองนะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทล้อแม็กนะครับล้อแม็ก ฟีโน่ครับ ราคาตามป้ายนะครับราคาตามป้ายนะครับ เอกสารครบหมดทุกคันนะครับ สนใจคันไหนสอบถามได้เลยนะครับฟีโน่คันนี้ภาษีหกแปดนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาท ภาษีหกแปดนะครับ สีชมพู หนึ่งหมื่นเก้าร้อยบาทนะครับ คันในนะครับเก้าพันเก้าร้อยบาทครับ แถวหลังครับ เป็นมีโอหนึ่งสองห้านะครับมีโอหนึ่งสองห้านะครับภาษีหกหกนะครับระบบหัวฉีดนะครับ แล้วก็ พี ซี เอ็กซ์ ครับ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งสองห้าครับ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยบาทนะครับ สกูปปี้ไอครับสกูปปี้ไอ นะครับอ่ะ เดี๋ยวมาดูข้างๆให้นะครับ นี่ครับสกูปปี้ไอ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นปี สองพันสิบสี่ นะครับ มิโอครับ นี่ครับ สนใจคันไหนสอบถามได้นะครับ ร้านอยู่กรุงเทพฝั่งธนบางกอกใหญ่นะครับ ร้านอยู่กรุงเทพฝั่งธนบางกอกใหญ่นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์หกสี่แปดหนึ่งสองหกหกเก้าหก นะครับ ศูนย์หกสี่แปดหนึ่งสองหกหกเก้าหก นะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ หรือจะ add ไลน์มาดูรถสดๆได้เลยนะครับ เบอร์ติดต่อ ศูนย์หกสี่แปดหนึ่งสองหกหกเก้าหก นะครับ ID line ก็ ศูนย์หกสี่แปดหนึ่งสองหกหกเก้าหก ครับ สวัสดีครับ